สวัสดีครับผู้ชม วันนี้มาดูตาเงาะดำนาดำคนเดียวอีกแล้ว วันนี้วันที่ไงนะที่โอยตา
ฮะ
วันที่หกกรกฎาคมนะครับโนจรลาตาตีนิตาโนจรลานี่โนมาสเรเน่
นูนวะ อนุจอมด ជ្រេនមកកណាត់
นา จำเดิมจรี ก็รวยปรมดอ
បានព្រោះណូកលិចទឹក
อ๋อลิติ แล้วก็โนอันนี้มวยตกขนอติดมวย
អឺកនៅលុបស្នែក
ปีไงติดก็รวย แล้วก็ดบสเนก
លុបស្នែក រសិន
อืม
រសិនលុបស្នែក
โอ้ยเบสเนกออสัน
គួយអស់ហើយดูទេបុតថ្ងៃ
นี่นะครับ ตาเงาะนายวิทิตนวลใส ดำนาอยู่คนเดียว นี่เป็นวิถีชีวิตของแท้ของจริงนะครับไม่ได้ ไม่ได้จะแค่อนุรักษ์ไว้นะครับแต่นี่คือของจริงของแท้ ไถนาคนเดียว
ดำคนเดียว
ดำคนเดียว แต่กินหลายคน <laughs> ไม่ได้ตา
กินหลายคนเลย
<laughs>
ต้องอะไรเชื่อเนาะ
ดำมือซ้ายอีกโอ้มีธรรมดาเต นะครับนี่นะครับบรรยากาศถ้าท่านใดอยากมาดูนะครับก็มาได้นะครับเหลืออีกสองวันเม่นตา อีกสองวันก็คงจะเสร็จแล้วนะครับ ก็ปีนี้ก็คงได้ดู ดูอีกสองวันนะครับถ้าถ้าท่านใดอยากมาชมมาดูวิถีชีวิต การทำนาแบบโบราณนะครับใช้ควายไถนา แล้วก็ดำ ใช้วิธีการปักดำ นะครับก็มีอยู่คนเดียวนี่แหละมั้งทั้งตำบล นะครับ นี่นะครับบนคะนาแกก็ปลูก ถั่วฝักยาว ฝั่งนี้เพิ่งปลูกนะครับ อันนี้เพิ่งปลูก แต่ข้างหน้าโน้นนะครับเป็นแปลงหนึ่งแปลงนาหนึ่งนะครับ อันนั้น มีผลผลิตแล้วนะครับแกเก็บแล้ว แกบอกว่าตรงนั้นก็จะดำนาเหมือนกันนะครับแต่รอให้ ถั่วฝักยาวมันวายก่อนแล้วแกก็จะเอาถั่วฝักยาวออกแกก็จะดำ นะครับนี่นะครับคือแปลงนาแกนะครับอันนี้ ดำมาแล้ว สามสี่ วันนะครับ ได้วันละแปลงวันละนาวันละนาวันละบิ้งวันละบิ้ง อันนี้ตรงนี้ก็เหลืออีกนาเดียวแต่ฝั่งนู้นอีกนาหนึ่งนะครับ ก็คงอีกสองวันก็เสร็จนะครับท่านใดอยากมาชมก็มาดูมาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไปช่วยแกดำนะครับ สักสักนิดนึงนะครับ พอได้มีกำลังใจนะครับ แล้วก็ผมเองก็ถนัดเหมือนกันครับ สมัยก่อน แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ดำแล้วส่วนมากก็จะเป็นนาหวานนะครับ ครับวันนี้ก็คงให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพจสำหรับ YouTube ของ lungyaer นะครับ จะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำต่อ แล้วก็จะได้ดูวิถีชีวิตของชาวนาแบบโบราณอย่างนี้นะครับไปอีกนะครับ เพราะว่าทุกวันก็หาดูยากแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็คงขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ว่าនោះសក់ខ្លួនថ្មីកូនគុយទាវយើងដើរលុយនោះលុយនោះ
บาท
ទេវាឃើញលុយនេះលុយនោះ
นี่เนาะกี่หัวมือฟังเมียนมือหัวมือเอง
មកមើលហើយ
นี่เนาะบาทចុះទៅឃើញមានមនុស្សគេខមមិនមកគេចង់មកមើលគេទៅនេញថានៅស្រុកណានៅចង្វាត់អុយបាទក៏ប្រាប់គេហើយនឹងគេមករួយ
ស្រុកឆ្ងាយហើយ។
អឺស្រុកឆ្ងាយគេចង់ឃើញ។